ทำเป็นเล่นไปนะ ทีมเพื่อนบ้านอาเซียนเราเข้าใกล้ฟุตบอลโลกมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ทีมอีเหนา ดูหน้าตาแล้ว อีเนเธอร์แลนด์ อินโดนีเซียกำลังจะเข้ารอบเพลย์ออฟคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียแล้ว ทีมชาติอินโดนีเซียเพิ่งเปิดบ้านชนะทีมชาติจีนในการคัดฟุตบอลโลกโซนเอเชียกลุ่ม C นะรอบที่ สาม แล้ว ส่งผลให้อินโดนีเซียเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับ สาม แล้ว ซึ่งเป็นโซนที่ได้เพลย์ออฟคัดเลือกไปฟุตบอลโลก โดยอันดับ หนึ่ง สองเนี่ยได้ตั๋วการันตีไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันดับ สาม สี่เนี่ยต้องไปเพลย์ออฟกันต่อครับ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยแข่งไปแล้ว เก้า เกมเหลืออีกเกมเดียวนะ อยู่อันดับ สาม มี สิบสอง แต้ม ทีมที่จะแซงได้เนี่ยคือบาเรนนะ ซึ่งต้องแข่งอีก สอง เกมให้ชนะรวด แล้วต้องวัดประตูได้เสียด้วย ซึ่งก็ยากเกินที่จะอินโดเนี่ยจะร่วงลงมาถึงอันดับ ห้า แล้ว โดยสถานการณ์ที่อินโดนีเซียจะตกรอบฟุตบอลโลกเนี่ยคืออินโดนีเซียต้องแพ้ญี่ปุ่นยับยับนะ แล้วก็ทีมชาติบาเรนต้องชนะ สอง เกมที่เหลือ คือตอนนี้เนี่ยโดนซาอุนำแล้วนะ ก็แทบจะหมดสิทธิ์แล้วอะแล้วก็เกมต่อไปเนี่ยต้องชนะจีนเยอะๆเลย แต่สถานการณ์ตอนนี้ครับซาอุดิอาระเบียนำบาเรนอยู่ดังนั้นซาอุดิอาระเบียจะขึ้นที่ สาม นะ อินโดนีเซียตกที่ สี่ ก็จริง แต่ว่าก็การันตีไปเพลย์ออฟอยู่ดี แวะดูรายชื่อของอินโดนีเซียหน่อยนะที่เราบอกเขาเป็นอีเนเธอร์แลนด์อะไรเนี่ยก็ มีตัวอยู่ลีกเนเธอร์แลนด์ลีกอิตาลีลีกเยอรมันเยาวชนของอังกฤษ แล้วก็มีลีกแชมเปี้ยนชิพอืมก็โหดจริง จากใจผมนะ คนไทยแฟนบอลไทย อิจฉามากๆเลยที่เขาได้ไปถึงรอบนี้นะ จีนเนี่ยที่เขาเขี่ยเราตกรอบมาเนี่ยก็อืมเละไม่เป็นท่านะอยู่ที่โหล่ของกลุ่ม ก็ถ้าอินโดนีเซียได้ไปฟุตบอลโลกจริงๆ ก็ได้แต่เอาใจช่วยแล้วกัน แล้วก็หวังว่าการที่เขาสร้างแรงกระเพื่อมให้กับโซนอาเซียนได้เนี่ยทีมชาติไทยจะพัฒนาตามเขาให้ได้สักวันหนึ่งแล้วกัน